สวัสดีครับพบกับผมก้องครับเกมเมอร์ทีเอชนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวรอกจาก Viva นี่ครับผม นี่นะครับ เป็นรอก จากประเทศจีน แต่ไม่ใช่ของจีนนะครับ นี่ครับผม Viva อะไรสักอย่างนะครับ มาจากจีนนะครับผม นี่ครับ Made in China ก็คือรุ่นของจีนนะครับ ก็ ดีนะรุ่นนี้ ดียังไง ราคาถูก นะครับ พันหนึ่งพันกับอีกห้าสิบบาทครับ นี่ครับ บางคนไม่เคยอาจจะเคยแบบ ประสบปัญหา ฟู่ วิธีแก้ฟู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปสอนใน อี พี หน้า นี่ครับ สาย พี อี ร้านนี้ก็ถูกนะครับ ถูกทุกอย่างเลยนะครับผม สาย พี อี นะครับ ตัวนี้ครับผมแป๊บสักครู่เอ้ยโอเคครับ สาย พี อี นะครับผม จาก Viva เหมือนกัน Viva นะครับ Viva เป็นสาย พี สิบแปดกิโลเหรอ ไม่รู้ครับ น่าจะประมาณร้อยเมตรครับผม แล้วผมก็ใส่ไปจำนวนหนึ่ง ใส่ไปแค่นิดเดียว อันนี้หมุนขวานะ หมุนขวา เวลาหมุนก็หมุนอย่างนี้ ตะกั่วห้า ห้าบวกหกนะมันเขียน เอ้ย ห้า ห้าบวกหนึ่ง หกตลับหรือเปล่า ไม่รู้ เนี่ยผม สิ่งที่ได้มากับกล่องก็คือนี่กล่อง นี่คือกล่องมัน โอเค เดี๋ยวแกะกล่องให้ดู อ่ะ ก็จะเป็นคู่มือของ ตัวรอกนะครับ รอกมีอะไรมั่งอะไรยังไงนะครับผม แล้วข้างใน นี่ข้างใน เดี๋ยวเปิดให้ดู ก็จะให้ที่ใส่ ที่ใส่รอกมานะครับ เหมือนตอนแรก แล้วก็ มีที่เก็บรอกนะครับ ที่ผมพับไว้ แล้วที่เก็บตัวรอกนะครับผม นี่นะ นี่นะครับ ที่เก็บตัวรอก เอาเพิ่งเอาไปรีดเมื่อกี้เลย ให้มันเรียบ ให้มายับมาก อ่ะ มือหนึ่งนะ ไม่ใช่มือสอง โอเค พักไว้ก่อน รอกตัวนี้นะครับ ใครอยากซื้อมาซื้อที่ที่ ลาดกระบัง ตลาดน้ำมหานครนะครับ ไม่รู้จุดครับ นี่ครับผม โอเค ทั้งหมดนะครับสองอย่างนี้ นะครับผมสองอย่างนี้ พันห้าสิบกับสองร้อยห้าสิบนะครับลืมบอกว่าตัวนี้น่าจะเป็นหน้าสองร้อยห้าสิบเนี่ยเขียนข้างบน สองห้าศูนย์ โอเคครับสองร้อยห้าสิบบาท แล้วอันนี้พันห้าสิบ อืม แป๊บนะครับ พันสามมั้ง นี่พันห้าสิบเออครับพันสาม นี่ครับผม ใช้ดีนะครับเดี๋ยว ให้ดูคันใน อี พี P P อี พี หน้าครับผมโอ้ โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ จบไปกับรูปรอกอันแสนงดงามของเรา ตรึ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 